ดีสิเออได้รู้ภาษาด้วย สวัสดีสวัสดีแม่ดุดครับจากบ่าวตุ้ยนะครับผมเนาะ สวัสดีบ่าวตุ้ยนะครับผมมาจากแม่ดุดจ้าหลานฟ้าจากบ่าวตุ้ยนะครับผมเนาะจ้ามาจากหลานฟ้าจ้า แม่พงแก้วสวัสดีครับจากเพื่อนตุ้ยจ้าวิวสวยวิวสวยขอบคุณมากครับ ดีจ้าช่างตุ้ยนะฮะจากพี่พวงนะครับผมเนาะ ไปแล้วค่ะเปลี่ยนชุดก่อนค่ะให้คุณอาหมูไปก่อนค่ะไปเปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดก่อนจ้ะนะครับ ก็สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ยูริสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่ยูริจ๋าอ้าว แล้วแถวบ้านพี่ยูริอะ บ้านพี่ยูริมีอาหารอะไรแปลกๆมีอาหารพื้นบ้านอะไรบ้างแนะนำน้องบ้างสิพี่ อ๋อ นะครับตอนนี้น้องได้หลายเมนูแล้วนะน้องได้หลายเมนูนะพี่ยูรินะครับ น้องได้หลายเมนูแล้วนะ น้องได้รู้จักหลายเมนูนะตอนเนี้ยนะครับผมน้องได้เมนูเยอะเลยนะบ่าวตุ้ยสวัสดีค่ะนะจากพี่ยูริจ้าแม่พองแก้วสวัสดีแม่พองแก้วค้านะจากพี่ยูริจ้าน้องหลางน้องไฟค้าจากพี่ยูริจ้าสวัสดีน้องจรัญสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ยูริสวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่ยูริจ๋าขอบคุณมากครับพี่จ๋า นะครับ แกงแคไก่บ้านแกงแคไก่บ้านหมายถึงมีผักหลายๆชนิดมารวมกันอ๋อคล้ายๆคล้ายๆก็ มันก็คล้ายๆแกงส้มใช่ไหมคือเอาหาผักอะไรก็ได้มาใส่ใช่ปะ ประมาณนั้นหรือเปล่าพี่ เขาเรียกว่าแกงแคไก่อ๋อมีผักตำลึงหน่อไม้ถั่วฝักยาวมะเขืออ๋อชะอม มะเขือพวงใบผักชีฝรั่งหอมหอมมีผักอะไรที่เราชอบเราก็ใส่ไปหมดเลยอ๋อ ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นก็คล้ายๆกับแกงอ่อม แกงอ่อมแกงอ่อมของภาคอีสานใช่ปะ มีผักอะไรเราก็ใส่กันมีผักอะไรก็ได้ที่ว่าเราใส่ไปเพียงแต่ว่า การปรุงรสการปรุงรสการทำอะไรก็คือเป็นรสชาติอย่างนั้นแต่ว่าผักเราสามารถเลือกใส่ได้ใช่ปะ เหมือนกับแกงส้มแกงส้มเราเอาผักอะไรใส่ก็ได้นะฮะแต่น้ำส้มก็คือ น้ำแกงส้มก็คือน้ำแกงส้มเพียงแต่ว่าเราหา ผักอะไรก็ได้ที่เราชอบแล้วใส่ไป อ๋อจะเหมือนอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นจะแตกต่างกันตรงที่ว่า อันนี้เป็นแกงไก่ เข้าใจแล้วครับพี่พงแก้วขอบคุณมากครับพี่จ๋าขอบคุณมากครับ ดีจ้ายูรินะจากพี่พงแก้วจ๋าสวัสดีคุณยูรินะจากพี่ดุดนะครับผมเนาะ แป๊บแป๊บนะจากพี่ดุดจ๋านะครับผมเนาะพี่ดุดค้านะจากพี่ยูรินะครับผมเนาะ ปั่นปลาทูค้า บ้านพี่ยูริจานโปรดอ๋อ ปั่น อ๋อปวดปลาทูนะครับป่นปลาทูนะครับ ป่นปลาทูก็นะฮะทานกับผักนะฮะ ทานกับผักสดเนาะจะอร่อยมากเลยจริงๆ นะครับปั่น ป่นปลาทูนะครับ แถวโคราชก็มีอะไรอ่ะแถวโคราชแถวบ้านน้องก็มีต้มไก่บ้านนะฮะแกง นะฮะ ต้มยำไก่บ้านที่รู้ไปที่ไหนน้องก็ เห็นแต่ต้มไก่บ้านต้มไก่บ้านนี่แหละแถวบ้านน้องอะนะ แล้วก็จะมีอะไรอ่ะ หลักๆที่ของที่ว่าเป็นพื้นบ้านจริงๆอ่ะนะครับอาหารพื้นบ้านที่เรา ได้กินหรือเราสามารถ ไปแต่ละจังหวัดเราสามารถหานะฮะ หากินได้อาหารพื้นบ้านของเขาอะนะครับ เพราะตั้งแต่เล็กจนโตมา พอมีแขก มาอะไรมาที่บ้านเราใช่ไหม พอมีแขกมาอะไรมาเงี้ยนะครับ อ้าวปู่ย่าตายายเขาก็บอกว่า เดี๋ยวเดินไป เอาไก่มาสักตัวหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำเลี้ยงแขก นานๆเราจะได้กินทีก็นอกจากว่าจะมีแขกมีแขกมีใครนะ มาที่บ้านเราเยี่ยมเยียนบ้านเราแล้วก็เขาก็จะทำในจุดนั้นอ่ะส่วนมากมากเลยนะ ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นเนี่ย แต่บ้านน้องอะนะ ข้าวเป็นหม้อก็ไม่พอค่ะอ๋อข้าวเป็นหม้อก็ไม่พอใช่ไหมใช่ป่นปลาทูนะฮะบางที่นี่รสชาติเขา แค่คำว่าป่นปลาทูเนี่ย